เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองสำหรับก้อย อรัชพร นักแสดงสาวสวยคนเก่ง และหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ ณฉัตร ที่ตอนนี้กำลังเป็นคู่จิ้น และลุ้นความสัมพันธ์ว่าจะเป็นคู่จริงเมื่อไหร่ ด้านฝ่ายชายก็ได้เคยออกปากยอมรับแบบแมนๆว่ากำลังจีบก้อยอยู่ ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า สวัสดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาผ่านไปไวมากๆครับ ผมขอให้ทุกคนที่คิดดี ทำดี มีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่ดีในปีที่แล้วทิ้งมันไปนะครับ อย่าพามันข้ามมาด้วยนะครับ ส่วนอะไรที่ดี อะไรที่เรารัก กอดมันไว้นะครับ ให้อยู่กับเราอีกนานๆนะครับ อย่าท้อครับ แล้วอย่าหยุดทำสิ่งที่ตัวเองฝันหรือต้องการ เวลาของคนเรามันมาไม่ตรงกันครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ สักวันต้องเป็นวันของคุณ ของพี่ ของน้อง ของมึงนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ โดยงานนี้สาวก้อยก็ได้เข้ามากดไลค์ พร้อมกับส่งอีโมจิหัวใจให้ และหนุ่มนิกกี้ก็ตอบกลับไปเป็นอีโมจิรูปหัวใจเช่นกัน โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ พร้อมกับคอมเมนต์ว่าหวานสุด ขอให้นายน้อยนายหญิงดูแลใส่ใจกันแบบนี้ไปนานๆ ขอให้เป็นปีที่ดีของพี่นิกกี้กับน้องก้อยนะครับ ชอบคู่นี้นิกกี้ก้อย รักกันนานๆตลอดไปนะคะ เอฟ ซี ทั้งคู่
ปีนี้เปิดตัวกันได้แล้วนะคะ Happy New Year ครับ รักคู่นี้มาก ๆ จะติดตามผลงานทั้งคู่ตลอดไป